การสอบหัวข้อศิลปนิพนธ์แนวอนุรักษ์ รำเชิดฉิ่งศุภลักษณ์ในการแสดงละครในเรื่องอุณรุท ตอนศุภลักษณ์วาดรูป วัตถุประสงค์ หนึ่ง ศึกษากระบวนท่ารำและกลวิธีในการแสดงเชิดฉิ่งศุภลักษณ์ในละครในเรื่องอุณรุท ตอนศุภลักษณ์วาดรูป สอง ศึกษาองค์ประกอบของการแสดงเชิดฉิ่งศุภลักษณ์ ความสำคัญของชุดการแสดง รำเชิดฉิ่งศุภลักษณ์มีกระบวนท่ารำที่สวยงาม และยังต้องใช้กำลังขาที่แข็งแรง เพราะต้องเคลื่อนที่ราวกับว่าร่องลอยในอากาศ เปรียบได้กับการเดินทางด้วยการเหาะไปตามอิทธิฤทธิ์ของตัวละคร โดยใช้ทักษะการกระดกเท้า ห่มเข่า เยื้องไหล่ ก่อมหน้า และการวิ่งซอยเท้า ที่ต้องใช้กำลังขา นอกจากนี้ยังได้แทรกกระบวนท่ารำสั้นๆ แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับผู้ชม ไว้ก็คือท่าตื่นกอง ดังนั้นผู้แสดงจึงต้องมีฝีมือการรำที่ประณีตงดงามตามรูปแบบการแสดงละครใน คุณครูผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์อัชราสุภาชยกิจ ผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทยละครนาง สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม อาจารย์อัชราสุภาชยกิจ ได้รับการถ่ายทอดท่ารำ การแสดงเชิดฉิ่งศุภลักษณ์จากคุณครูเฉลยสุขวณิช ศิลปินแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยคุณครูได้รับเลือกให้แสดงบทบาทนางศุภลักษณ์ตั้งแต่ชั้นกลางปีที่สอง และยังสืบทอดและส่งต่อให้กับลูกศิษย์จนถึงปัจจุบัน เครื่องแต่งกาย รัดเกล้าเปลว อุบะ ดอกไม้ทัด กองคอหรือนวมนาง ผ้าห่มนาง ทองกรปวะหล่ำ เข็มขัด หัวเข็มขัด ผ้านุ่งหรือผ้ายก แหวนรอบ ข้อเท้าหัวบัว จี้นาง เสื้อในนาง สะอิ่ง ผู้แสดง นางสาวณัชชาสิทธิสิน เลขประจำตัวนักศึกษา สองศูนย์ศูนย์สี่หกสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย ละครนาง